Honda City ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพันหกร้อย บาท จะสวยแค่ไหนตามบีมาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีก็มีเจ้าตัว Honda City สีดำสวยๆคันนี้มานำเสนอมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ลูกค้าคือสภาพยังสวยขนาดนี้นะคะ ถ้าเก็บงานแปลงร่างแปลงโฉมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว รับประกันเลยว่าสวยกว่านี้อีกหลายเท่าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพื่อไม่เป็นการรอช้าเนาะจะเป็นตัวรุ่น อ่า ฮอนด้า City หนึ่งจุดห้า SV Auto นะคะ เป็นรถปีคศ สองพันสิบ หรือว่าจดปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเอง สำหรับคันนี้ตัวรถสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ รถปี สองพันสิบสาม ที่สำคัญราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้อ่ะจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราเริ่มชมจากด้านหน้าตัวรถของเราก่อนเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ กระจังตัวหน้านะคะ กระจังหน้ารถนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีเงินโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นตัวกระจังหน้าสามชั้นเนาะโอเค ตัวไฟคู่หน้าของเรานะคะคันนี้ก็จะมาพร้อมไฟคู่หน้าที่เป็นไฟคู่หน้าฮาโลเจนแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ด้านข้างตัวรถกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับด้านข้างตัวรถของเรานะคะ เดี๋ยวเริ่มจากตัวล้อแม็กกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นตัวล้อแม็กแต่งซิ่งหล่อๆให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับแม็กคันนี้ก็จะเป็นตัวแม็กขนาดขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะ ลูกค้ามาพร้อมฝาครอบดิสเบรกสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อที่กระจกตัวรถด้านข้างเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ จะเป็นกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวแต่งที่หูกระจกให้แล้วทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมคิ้วนะคะ คิ้วตัวรถใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะ แล้วก็มามือเปิดประตูนะคะคันนี้ก็เป็นมือเปิดประตูอ่าตัวครอบโครเมียมสีเงินชุบแบบนี้เลยนะคะ ทั้งคัน แล้วก็จะมีอ่าสเกิร์ตด้านข้างตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงด้านหลังตัวรถของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับด้านหลังตัวรถของเรานะคะ ก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังใส่ให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เช่นกันนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมาพร้อมอ่าเซ็นเซอร์หลังนะคะสองจุดด้วย แล้วก็ด้านหลังตัวรถก็จะใส่สปอยเลอร์หลังให้แบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าตัวตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ก็จะมีไฟ ไฟส่องสว่างแบบนี้นะคะ อยู่ที่สปอยเลอร์ด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อที่ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ลูกค้าตามบีมาเลยค่ะ มาถึงภายในตัวรถของเรานะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เนาะก็จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาดำนะคะ ลูกค้าคาดด้ายสีขาวแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะมาด้วยโทนสีดำนะคะ ลูกค้าตัวกุญแจคันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทเลยนะคะ แล้วก็จะ มาพร้อมถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ที่มาพร้อมอ่าตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมี paddle shift ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวาคันนี้จะเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย เป็นปรับเป็นพับไฟฟ้าเนาะอ่ามาถึงระบบเกียร์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า เป็นตัวระบบขับเคลื่อนสองล้อนะคะ สำหรับเครื่องเสียงของเรานะคะ เครื่องเสียงก็สามารถเชื่อมต่อ ซี ดี เอ็ม พี สาม วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ แล้วก็สามารถเสียบสาย อาร์ค ยู เอส บี ได้นะคะ ส่วนระบบแอร์ของเรานะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์ manual แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า คือออปชันก็ครบจัดเต็มในระดับหนึ่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้เป็นตัว Honda City SV เลยนะคะ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์ภายอ่าเครื่องยนต์ตัวรถกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวตามบีมาเลยค่ะ มาถึงห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถของเรากันนะคะ ลูกค้า คือตอนนี้ห้องเครื่องของเรานะคะ ก็คือทำงานอยู่นะคะ เพราะว่าบีสตาร์ทรถให้ลูกค้าได้ชมกันไปเลยนะคะ ว่าคือเครื่องก็คือยังเงียบมากๆนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นเครื่องศูนย์ Honda เลย คันนี้เป็นเครื่อง i-VTEC นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่สูบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านั่นเองนะคะสำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้เนาะอ่าที่สำคัญคันนี้นะคะ มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ เป็นตัวระบบช่วยเบรกนั่นเองนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ก็คือยังเดิมมากๆนะคะ ไม่เคยผ่านการแต่งใดๆมาเลยนะคะ ลูกค้า มาดูกันที่ฝากระโปรงตัวรถของเรานะคะสำหรับฝากระโปรงของเราก็คือยังเดิมเช่นกันนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ คือฝากระโปรงรถเรายังเดิมๆเลย ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานหรือทำสีใดๆมาเลยนะคะ ลูกค้าส่วนตัวแผ่นกันความร้อนหน้าห้องเครื่องก็คือยังเดิมโรงงานเลยนะคะ รอยเม็ด อาร์ คิว ซี นะคะ ก็คือยังอยู่ ยังอยู่เลยนะคะ ที่ฝากระโปรงรถนะคะ โอเคค่ะสำหรับเครื่องยนต์รถก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะ กับเจ้าตัว Honda City หนึ่งจุดห้า SV Auto คันนี้นะคะ เป็นตัวรถสีดำรถปีคศ สองพันสิบสาม หรือว่าจดปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ อ่าสำหรับคันนี้นะคะ ราคาขายของเราเราเปิดขายเพียงแค่ สองแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับราคานี้นะคะ โปรโมชั่นและของแถมที่บีจะมีให้สำหรับคันนี้นะคะ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ ห้าพันหกร้อย บาท ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญาผ่อนอยู่ที่ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ โปรโมชั่นและของแถมที่บีจะมีให้นอกจากฟรีดาวน์แล้วก็คือ หนึ่ง ฟรีดาวน์ สอง นะคะ ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้เป็นปีปัจจุบัน สาม นะคะ สามารถออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศ แล้วก็สี่นะคะ ได้แถมพร้อมล้อแม็กหล่อๆที่อยู่ในตัวรถนี้ไปด้วยเลยนะคะ แถมให้ฟรีเลยสำหรับล้อแม็กหล่อๆที่อยู่ในตัวรถนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ก็สามารถออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนะคะ ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถยนต์มือสองคุณภาพเกรด เอ รถสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งาน ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะคะสำหรับเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สะดวกโทรหรือสะดวกแอดไลน์ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ ทางสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยก็สามารถออกรถกับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้นะคะ ออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนั่นเองนะคะ ที่นี่ที่เดียวเลยสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปบีก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าได้ชมกันด้วยนะคะ ไว้ติดตามกันคลิปหน้าบีจะมีรถคันไหนสวยๆ ดีๆ ราคาถูกๆ มาแนะนำและก็มานำเสนอให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้บีก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ